ขาลงนะคะ เขามะเข้ม หลังนี้เขาน่าจะอยู่เองหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้ว
เนี่ย ลานทาง ก็จะมีเป็นหลังเป็นหลัง โอ้มีแต่หิน ลงก็ยากอยู่นะ
คอมเลย
แต่อากาศดีอยู่
นายบอกเอารถกลับมาสองคันเลยเห็นว่า นี่แต่นายสิไปออฟโรด
เสียงอะไรเนี่ย
ฮะ
เสียงอะไร
ไม่รู้ เสียงโทรศัพท์พัน
โทรศัพท์เครื่องไหนมัน
เครื่องพันน่ะเลย
ไม่มี
ก็ไม่ใช่เครื่องแม่เหมือนกัน มันดูสิมันเปิดอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่มี
ในโทรศัพท์
มี
หนูฟังตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย
หูเนี่ยฟังดูดิ
อืม
มันเครื่องพันแหละนี่เครื่องใคร
เครื่องพันแหละ
บลูทูธหนูปิดอยู่
ไม่ใช่แอปที่มันเปิดค้างไว้มีไหม
มันเปิดแอปอะไรค้างไว้หรือเปล่า
มันไม่ได้เปิดอะไรค้างมากมายเลยนะ
โอเคโอเค เสียงจากที่อื่น ข้าวโพด หมักสาลอยหมักสาลี มะละกอลูกใหญ่ใหญ่
โอ้โหหน่อไม้ โฟโลต้องช้าๆ เครื่องเราพลังมันเหลือๆ
อุ้ยปลูกยังไงเราจะได้ต้นมะกรูดแบบนี้เนี่ย ทำน้ำซุปต้มยำ ดินดีนะ ปลูกเลยก็งาม มะกรูดเราน้ำท่วมตายหมดแล้วมั้ง
อืม
โอ้ยมันบ่ตายช่วงน้ำ15 นาทีเนี่ย เจ้าก็บอกไป แต่มันท่วมมันต้องท่วมเป็นเดือนหมดนะถึงจะตาย
เหรอ ต้นทุเรียนก็มี
ทีนี้มันท่วมซ้ำ15 นาทีจะตายโอ้ยกับสิบหายไปแล้วคือครับ ฝนตกอะบ้านเรานะหยุดตกแค่15 นาทีไม่มีน้ำแล้ว
ตกนานกว่านี้ก็คือเข้าข้างในตึกแน่นอน
ไม่เข้า
ปิ่นมาล้นห้วยมาแล้ว
มันไม่มีทางที่จะเข้าได้ แต่ถ้าไฟตาจุ้ยไม่ได้สูงกว่า
อู้ชันอยู่นะ ค่อย
จะไปขึ้นเขาตาเหมียนต่อครับเอาเสื้อเลยครับวะ
กลุ่มไหน
เมื่อกี้ได้มองเมื่อกี้แหละ
โอ้โห เขาน่าจะมาจากที่อื่นใช่ไหม
ปวกแดง ก็เห็นงานคล้ายๆกันนี่แหละแต่ของเขาว่าสกี แล้วบริษัทเอียงบ่ตอนนี้ง่ายออกจากข้าวว่าแล้ว แลกกอไผ่ว่าซั่น ว่าบ่ได้แล้วครับว่าต้องกลับไปเบิ่งร้านแล้วว่ามาได้ทีละจ็อบว่าทีละทริป อ๋อนี่ว่าไอ้พ่อกับลูกมันจอดมอไซค์พักอยู่โค้งนี่แหละ นี่นะเขาบอกว่าออฟโรดเท่านั้นครับ ไม่ออฟโรดไม่ให้ขึ้นครับ โอ้เต็มป๋องมันอะจนป๋องตกพื้นแม่ หรือก็เคลียร์ไว้แล้ว
อืม อ้าวถ้ากรีดยางแล้วฝนตกแบบนี้น้ำยางเป็นอะไรไหม
ก็ไม่ได้แล้วถ้าฝนตกแต่หัวค่ำจบเลย
ก็ให้เก็บเลยใช่ไหม
เก็บไม่ได้เลยเนาะจะเก็บยังไง
ก็ทิ้งเหรอ
ทิ้งเลย
อะไรทิ้ง
เพราะว่า น้ำมันผสมกับน้ำยางมันก็ไม่จับเป็นก้อนเลย
อันอย่างนี้ก็ทิ้งใช่ไหมเนี่ย
ไม่ที่ไหนเป็นก้อนแล้วเขาก็เอา
ถ้ามันไม่เป็นก้อนก็ไม่เอา
เป็นเรื่องปกติ
กิโลละกี่บาทนะ
จักแต่เด้อ
ทำไมเขาต้องเอาให้มันเป็นก้อนด้วยอ่ะ
ยางเราเยอะนะเนี่ย น้ำมันเยอะเนี่ย
พ่อจะเอาไปแล้วมันเขาต้องเอาแบบเป็นก้อนด้วยเหรอ
จะ
อ๋อ
เอาไปแปรรูปอ่ะ
เอาเอียงตก
เอ้ยโทรศัพท์ โอ้เต็มจนล้นเลยนะน้ำยางเขานะ
ไม่ใช่เขาปิ้นมันขึ้นมา
ผ่านลำธารเล็ก
เอามอไซค์จอดล่างเหรอ
พ้นจุดยากแล้วเนาะจบแล้วนะ
อืม
พ้นแล้วค่ะ